ไหนตัวเมีย
จูดี้ครับ จูดี้
มา
มา มา
มา มาเร็ว
มาเร็ว จูดี้มา ห่านขี้ดื้อ
จูดี้มา มา จูดี้มา มาเร็ว
ครับผม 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 ครับ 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 ครับ